มาเข้าใหม่พี่แม่ครับขออนุญาตครับครับ <laughs> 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 ไม้หนึ่งคัตไอคนนั้นก็ต้องเป็นคนตีสิคนเจ้าลุงถูกไหม่ะใครตีลุงเป็นไงอ่ะกไรกันอ้าวมึงนี่เองอะไรอ่ะมึงตีกูทำไมอ่ะใครตีอ่ะของมึงอ่ะเกมที่โกงจอดติดคอก็หลักฐานในมือมึงอ่ะอะไรอ่ะมันตอกไม้ช้นใครโสงหมวยใครดแดงอ่ะตอกตอนไหนยังไม่เห็นเลยเนี่ย ้าชุนละมบุญนะนลกนะโลกนะ,ะ,ม,ะมึงนี่เพียงทุกคำเออจะไม่ได้ตีก็ตีก็ยอมรับว่าเซามายาโ,<ถ>โตเป็นสาวแล้ววิ่งเล่นอย่างเด็กเกิเรื่องอะไรขึ้นเนี่เป็นทำไมไเรือดผม จริงๆไม่ยาค่ะก้าหมองชันเป็นพยายนได้นี่ธรรมดาอยู่บ้านกูก็ฟังไม่รู้เรื่องอยู่แบบล้วที่ไหนทำไมทำแบบนี้ยังไม่ถึงเวลาที่จะพิเศษสมรสยายปุกปั้มสุมายามาแบบนี้ขอได้ชาบทุกรนเนสิ่งที่น้องสุมายาพูดไม่เป็นความจริงอันที่จริงแล้วก้าหมองชันประทับอยู่ที่ตําหนักของกล้าหมอมชันสุมายา เข้ามาหาก,ก้าหม่อมฉันจึงในห้องกล้าหม่อมชันไล่ก็ไม่ไปแล้วก็ไล่ปลุกปัอมกล้ามฉันหม่อมฉันเลยต้องใช้ไม,ม้ตีวิ่งมาแบบนี้แบบผู้ช่วยพันติงได้ป่ะก,รก็รักเขาอะรักเขาอะจะไม่จะรักใครรักไอ้คนเทนะกไอ้ต่อยเรื่องเรียนนั่นแหละ คุณรักกันเหรอมีด้วยเหรอรักกันเหรอมีด้วยเหรอไงกูบอกแล้วให้เก็บแท็บดีๆพี่รักกันมีชู้พี่ก่อนชู้แม่ก่อนแท็บกันมีแล้วเรนักนะพี่ไหนทำแบบนี้ <S 2> <S 2> เป็นผู้หญิงกลับไปขอความรักกับผู้ชายเจ้าเป็นพระคู้มั่นอยู่แล้วอีกไม่ได้ได้แต่งงานกันถ้าลุงเห็นแล้วทำแบบนี้จะยกเลิกการแต่งงานทันทีจังวะ ที่เบทุกภายภาคหน้าแผ่นดินโกสลนครลุงจะสละให้กับเจ้าเป็นผู้ครอบครองแผ่นดินการที่เจ้าจะเป็นองค์พระมหากษัตริย์ก็ต้องรู้ให้ฟ้าประชาชนจู่กินเป็นเช่นไรบ้างลุงอยากให้เจ้านั้นประพาชนระบดไปดูิว่าให้ฟ้าของเจ้าจู่กินเป็นเช่นไรทุกท่าน กระผมชันรับคำสัはは่งพระเจ้าลุงแล้วจะปฏิบัติอย่างเคร่งครัดพระเจ้าค่ะเสร็จภารกิจเมื่อใดกลับมาเรื่องการแต่งงานกับสุมายาจะจัดการให้เข้าพักเพื่อจะตรวจสอบความจริงเป็นเช่นไรนะครับอาไรแต่รีบไปดูและสั่งให้เกตด้วยเอาคไปบขอกให้ผมให้าขาได้รั้